I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ 3 สิ่งที่ติอาโก อัลคันทาราจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมลิเวอร์พูล 3 สิ่งที่ติอาโก อัลคันทารามิดฟิลด์ป้ายแดงเลือดกระทิงดุนะครับ ของลิเวอร์พูลยอดทีมแดนผู้ดีนะฮะจะเข้ามายกระดับทีมใหม่ของเขาหลังเพิ่งย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิก ความเคลื่อนไหวหลังจากที่หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแดงศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันปิดดีลคว้าตัวติอาโก อัลคันทารากองกลางชาวสเปนมาจากสไตล์บาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยค่าตัวราว 27 ล้านปอนด์และนี่คือ 3 ปัจจัยหลักๆที่เข้ามายกระดับการเล่นและเปลี่ยนโฉมจากยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ไปอีกขั้นนะฮะ 1. การจ่ายบอลทะลุช่องและทะลุทะลวง อดีตนักปั้นเจ้าทุ่มบาร์เซโลนาในวัย 29 ปีรายนี้เป็นนักเตะที่มีการจ่ายบอลสั้นยาวที่ยอดเยี่ยมและมีวิสัยทัศน์กับมุมมองในการผ่านบอลที่ดีกว่ากองกลางของลิเวอร์พูลทุกคนภายในทีมของเจเก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันในเวลานี้มักมองหาจังหวะการจ่ายออกให้กับฟูลแบ็กซ้ายขวาอย่างเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หรือแอนดรูว์โรเบิร์ตสันมากกว่า 2. การเคลื่อนไหวที่ได้เปรียบเสมอ ส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีจังหวะการจ่ายบอลทะลุช่องสวยๆก็ได้มาจากทักษะการเอาตัวรอดหรือการหนีตัวประกบดังที่เขาเคยทำเป็นประจำซึ่งมันเป็นสิ่งที่กองกลางคนอื่นๆภายในทีมลิเวอร์พูลแทบไม่มีใครโดดเด่นในเรื่องนี้เลยการเข้ามาของเขาทำให้แผงกองกลางของทีมยืดหยุ่นและมีความหลากหลายขึ้น 3. สถิติเข้าแย่งบอลที่สุดยอดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับกับเสือใต้เบเยิร์นมิวนิกเขาทำสถิติการแย่งบอลได้สูงถึง 68% เลยทีเดียวโดยสถิติดังกล่าวมาจากการแย่งบอลเอาชนะคู่แข่งได้ 45 จาก 66 ครั้งนั่นแสดงเห็นว่านอกจากเกมรุกที่ยอดเยี่ยมแล้วเกมรับเขาก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่ประโยชน์ครบครันทั้งบู๊ทั้งบุญจริงๆนะฮะ เจมี่ คาร์ราเกอร์เชื่อติอาโก้ อัลคันทาราจะมาเพิ่มเทคนิคใหม่ๆให้กับมิดฟิลด์ เจมี่ คาร์ราเกอร์นะครับอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลมั่นใจว่าการมาของติอาโก้ อัลคันทาราจะช่วยเพิ่มเทคนิคกับแผงกองกลางของสโมสร มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนนะฮะบรรลุข้อตกลงการย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยสัญญา 4 ปีหลังจากมีข่าวกันมาอย่างต่อเนื่องซึ่งทางเจมี่ คาร์ราเกอร์ก็มั่นใจว่าการมาของติอาโก้จะเข้ามาช่วยยกระดับให้แดนกลางของทีมมีเทคนิคที่เพิ่มมากขึ้น ลิเวอร์พูลมีกองกลาง 5-6 คนภายในทีมพวกเขา rotation กันได้ดีเพราะทีมต้องการพลังในตำแหน่งนี้กาเลเกอร์กล่าวผู้เล่นหลายคนมีความคล้ายคลึงกัน ติอาโก้จะเป็นอะไรที่แตกต่างใช้พลังน้อยแต่ลงไปเพิ่มเทคนิคเข้ามาและผมคิดว่าเขาเป็นการเสริมทัพที่ดีเลยทีเดียว ลิเวอร์พูลคือทีมระดับโลกอยู่ในระดับท็อปของสนาม world class ในแง่ของกองหลังและผู้รักษาประตู ผมคิดว่าพวกเขาอยู่ในระดับท็อปในแผงกองกลางนี่เป็นอะไรที่สามารถเข้ามาเพิ่มส่วนของเทคนิคซึ่งติอาโก้มีคุณสมบัติเหมาะขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่หวังนะฮะ การ11 ตัวจริงหงส์แดงลิเวอร์พูลเกมบุกเยือนเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คาดการรายชื่อ 11 ตัวจริงของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับยอดทีมหงส์แดงผู้ดีในเกมที่จะไปบุกเยือนเชลซีเกมลีกนัดที่ 2 ประจำฤดูกาล 2020 ถึง 2021 โดยแข่งขันตามเวลาประเทศไทยก็คือ 22.30 นาฬิกา ความเคลื่อนไหวจากหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับทีมแดงศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทัพของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันมีโปรแกรมบุกไปเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ เป็นนัดที่ 2 ประจำฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ในวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายนนี้นะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือ 4 ทุ่มครึ่งนะฮะ โดยทางด้านเดอะเทเลกราฟเว็บไซต์ชื่อดังก็ออกมาคาดการณ์ 11 ตัวจริงของหงส์แดงและแผนผังการเล่นของทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่ผ่านมาเอาไว้โดยที่ติอาโก้ อัลคันทาราตัวใหม่ชาวสเปนเพิ่งย้ายมาจากใต้เบเยิร์นมิวนิกน่าจะเป็นตัวสำรองไปก่อนในนัดนี้นะฮะ เราไปดู 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลในเกมบุกเยือนเชลซีกันเลยนะครับ ผู้รักษาประตูอาริสันเบเกอร์ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เจอร์มาติฟเวอร์จิลฟานไดส์แอนดรูโรเบอร์สันกองกลาง จอร์แดนแฮนเดอร์สันฟาบินโยจอร์จินโยวานเดดุมโมเมดซาลาโรเบโตเฟอร์มิโนและซาดิโอมาเน่ ว่าที่ขวัญใจแฟนบอลหงส์แดง7 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับติอาโก้ อัลคันตารา ติอาโก้ อัลคันตารากำลังจะกลายเป็นนักเตะใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลหลังจากที่มีข่าวพัวพันด้วยเป็นระยะเวลาหลายเดือนก่อนหน้านี้ ดีลนี้นะเป็นเหมือนหยดน้ำชโลมหัวใจของ The Kop ทั้งหลายหลังจากที่ได้แต่นั่งตาปริบๆมองทีมอื่นเสริมทัพกันให้ควักและก่อนที่จะได้เห็นฝีเท้าของแข้งรายนี้เรามาทำความรู้จักเขาให้มากขึ้นกว่านี้อีกนะครับ โดย 7 ข้อดังต่อไปนี้ 1. พ่อเป็นแชมป์โลก ติอาโก้เกิดมาแทบจะมีฟุตบอลเป็นส่วนหนึ่งในลมหายใจแล้วเมื่อมาซิโยพ่อของเขาคือนักเตะตัวหลักที่ได้ลงสนามทุกเกมให้กับนามทีมชาติบราซิลชุดแชมป์โลกในปี 1994 ซึ่งสิ่งที่น่าจดจำอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับพ่อของเขาในทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือการได้ร่วมทำท่าดีใจอุ้มลูกร่วมกับเบเบโตและโรมาริโอในเกมชนะเนเธอร์แลนด์ 3-2 ในรอบก่อนรองชนะเลิศนั่นเองนะฮะ 2. มีหลายสัญชาติเนื่องจากมีพ่อเป็นนักฟุตบอลทำให้ติอาโก้ต้องเดินทางอยู่ตลอดเขาเกิดที่อิตาลี เริ่มเล่นฟุตบอลที่บราซิลกับอะคาเดมี่ของฟลาเมงโกก่อนจะถูกบาร์เซโลนาเซ็นสัญญาไปร่วมทีมตอนอายุ 14 ปีจากเหตุนี้นะฮะเขาจึงสามารถเล่นให้กับทีมชาติได้ทั้ง 3 ประเทศแต่เขาก็เลือกเล่นที่สเปนด้วยที่ว่าเป็นประเทศที่อยู่อาศัยและได้เจริญเติบโตขึ้นมานั่นเอง 3. น้องชายเป็นแข้งชื่อดัง หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าติอาโก้มีน้องชายก็คือลาฟินยาที่เคยเล่นให้กับบาร์เซโลนาด้วยกันทั้งคู่ และทั้งคู่ก็ยังเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเหมือนกันอีกต่างหาก แต่ต่างจากติอาโก้เมื่อลาฟินยาได้เลือกเล่นให้ประเทศบ้านเกิดเมืองนอนอย่างบราซิล แม้เขาจะถูกบาร์เซโลนาเซ็นสัญญามาอยู่สเปนตั้งแต่อายุ 13 ขวบก็ตาม 4. มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับโจเซฟ เป๊ป กัวเดียลา และจากที่เป๊ป กัวเดียลาย้ายจากบาร์เซโลนามาอยู่ไบเยิร์นมิวนิกนักเตะที่เขาเลือกให้มาช่วยงานกับทีมเก่าก็คือติอาโก้นั่นเอง ด้วยการที่ติอาโก้จะมาอยู่กับลิเวอร์พูลจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อย ที่เขาจะได้กลายเป็นศัตรูในสนามอดีตเจ้านายเก่าโดยตรง 5. สกิลขั้นเทพ ติอาโก้เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่มีสกิลจัดอยู่ในช่วงระดับสูงมากๆ ทั้งการเลี้ยงบอล การจ่ายบอล และการสร้างสรรค์โอกาสในสนาม ในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ติอาโก้สามารถทำลายสถิติการจ่ายบอลสำเร็จถึง 90.2% ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของบุนเดสลีกาเยอรมันเลยนะครับ 6. เจอร์เก้นคล็อปเป็น FC เจอร์เก้นคล็อปรู้จักติอาโก้ อัลคันทาราเป็นอย่างดีจากตอนคุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครั้งหนึ่งเคยออกมาชื่นชมร่วมกับนักเตะอย่างนาบีเกต้าอีกด้วย ปีที่ผ่านมาเกต้าและติอาโก้ อัลคันทาราคือนักเตะที่ดีที่สุดในลีกแห่งนี้เจอร์เก้นคล็อปเคยกล่าวเอาไว้เมื่อปี 2017 7. เป็นผู้ชนะ ติอาโก้ได้พิสูจน์ตัวเองมาแล้วทั้งในเรื่องความเร็วส่วนตัวและความสำเร็จในเรื่องการคว้าถ้วยรางวัลตลอดการค้าแข่งของเขา กองกลางตัวกลั่นรายนี้สามารถคว้าถ้วยใบสำคัญมาแล้วถึง 17 ใบนะครับ ประกอบไปด้วยลาลิกาสเปน 4 ครั้งบุนเดสลีกา 7 ครั้ง และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 ครั้ง รวมถึงแชมป์บอลถ้วยอีกประปราย แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกท่านคงตื่นเต้นไปกับแอดมินนะฮะ ก็รอการเปิดตัวชูเสื้ออย่างเป็นทางการนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนักเตะคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ คอยติดตามชมฟอร์มของเขากันให้ดีๆนะฮะ ก็สไตล์การเล่นคล้ายคลึงกับนักเตะลาตินนะฮะ นั่นก็คือนักเตะบราซิลบวกกับสเปนนะฮะ คิดดูแล้วกันนะครับ มีความเล่นที่คล่องแคล่วว่องไวนะฮะ แล้วก็มีความเก๋าอยู่ในตัว เนื่องจากประสบความสำเร็จมากมายมาแล้วในวงการฟุตบอลนะฮะ ก็รอชูเสื้อนะฮะ แต่เกมที่จะพบกับเชลซีไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่า แต่ค่อนข้างแน่นอนนะครับ ถ้าหาก ซื้อมาณตอนนี้นะฮะ หรือว่าเซ็นสัญญากันตอนนี้อาจจะยังเป็นได้เพียงแค่ตัวสำรองนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your love I would love to I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart.